สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกมมีชื่อว่า Subway แต่ที่เสียงผมเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับพอดี กินเพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วจากนั้นก็ พอเข้ามาปุ๊บผมเจออะไรไม่รู้ผมเลยกด แล้วจากนั้นผมก็เริ่มวิ่ง วิ่งไปเลย ผมก็วิ่งต่อไปจนตำรวจนั้นหายไปใช่ไหมครับ แล้วผมก็วิ่ง วิ่ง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 กระโดดดึงบ้าง กระโดดบ้างวิ่งบ้าง กระโดดบ้าง กระโดดไปปุ๊บกระโดดไป ผมก็แป๊บนึงผมก็เข้าอุโมงค์ แล้วผมก็เจอคำอะไรไม่รู้ผมก็ตกใจแล้วจากนั้นก็ได้ เออรองเท้ากระโดดสูง ผมก็เลยเดินเดิน มันเป็นรองเท้าที่แปลกๆเลยอะ และจากนั้นผมก็กระโดดสูงใส่เขารถไฟบ้างเรือตอนนั้นผมไม่ลืมลืมกระโดดขึ้นรถไฟ ก็เลยไม่ได้ และจากนั้นผมก็เก็บของไปเรื่อยๆ แล้วผมเก็บไอ้นั่นไม่ทันผมก็เลยโคตรแซดแล้วจากนั้นผมก็ ต่อไป แป๊บนึงนะครับ และจากนั้นผมก็เดินวิ่งวิ่งแบบรวดเร็ว แล้วผมก็กระโดดข้ามรถไฟแต่ผมตายโง่มาก แล้วผมก็เริ่มใหม่ แล้วผมก็มี jetpack อะไรก็ไม่รู้มันเยอะแยะมากมาย ที่ใช้ไปก็จะเป็นพวกแม่เหล็กกับ เอ่อ jetpack ที่ใช้ไปเยอะที่สุด และจากนั้นก็บินจนหมดเวลาผมก็เลยขึ้นไอ้บอร์ดนี่บอร์ดนี่ถ้าชนอะไรแล้วมันจะตายนะครับ ถ้าถ้ากดไปเรื่อยๆมันจะมันจะมีสามลดไอ้ตรงนั้นมันจะลดจากสามเก้ากลายเป็นสามแปด แล้วมันก็มี item อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ผมไม่ได้สนใจ เหมือนเดิมนะครับ แล้วจากนั้นผมก็ ก็ ตัดต่อไป ไปแล้วก็ วิ่ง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  โดดดึงดึงมันมีสามอันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันต้องมีสามอันแล้วจากนั้นก็ เอิมกระโดดกระโดดกระโดด มันก็จะมีตอนที่ผมตายแบบโคตรโง่เลย แล้วผมก็เดินไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นผมก็กระโดดดึงดึงกระโดดไปเลย กระโดดไปแล้วผมก็เจอรองเท้ากระโดดสูง แล้วจากนั้นผมก็ผมก็โดด แต่มันก็ไม่ได้โดดสูง แล้วผมก็เจอคอยแล้วผมก็ลืมเก็บตัวเค ผมโคตรแซดแล้วผมก็ กระโดดโคตรสูง แล้วผมก็กระโดดปึ๊บปึ๊บรอดรอดรอดเป็นสิ่งกีดขวางที่โคตรยาก ตอนนั้นผมลุ้นมากเลยว่าผมจะผ่านไปได้ไหม แล้วจากนั้นก็มีกระเป๋า jetpack ให้ผมพอดีทำให้ผม รอดไปได้โคตรชิวกาย แล้วจากนั้น jetpack ก็พลังหมด รองเท้าก็หมดตาม ผมก็เลยต้อง เออกระโดดปกติ ซึ่ง subway ก็ลงมาในคลิปที่แล้วที่มันเงียบๆอะครับ แล้วจากนั้นก็ อันนี้เป็น part สองนะ subway ซับ subway เนี่ย แล้วจากนั้นผมก็ตึ้งตายโคตรโง่ แล้วจากนั้นก็จบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ goodbye.